ตอนแรกเนี่ยเชื่อกันว่าพอแผนที่ทหารออกมาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันอาจจะจบไปแต่กลับกลายเป็นว่าอย่างที่คุณพรวดีนำเสนอไปเมื่อสักครู่เนี่ยปัญหามันจะยิ่งเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าแนวเขตยึดกันคนละแนวคนละจุดแล้วก็ทางคุณชัยวัฒน์เองก็มีการพูดถึงว่าควรจะต้องยึดตามพระราชกฤษฎีกาที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ด้วยนะคะเรื่องนี้ทางสปก.มีความเห็นมีแนวทางอย่างไรบ้างพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณวัฒนามังทิสารรองเลขาธิการสปก.ถึงแนวคิดหลังจากนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสรุป
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านท่านรองคะสรุปว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องมาพูดคุยกันในสปก.เองหรือเปล่าว่าแนวเขตจะยึดเอาจากทางแผนที่ทหารหรือว่าจะดูจากส่วนไหนกันแน่เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าแนวมันอาจจะมีการขยับไปจากเดิมอีกนะคะ
เรียนเรียนเรียนอย่างนี้นะครับเรียนเบื้องต้นว่าไม่ว่าอุทยานแห่งชาติกรม ที่อุทยานแห่งชาติหรือว่าที่ดินสปก.ยังเป็นที่ดินของรัฐอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการเป็นที่ดินของรัฐนั้นเพียงแต่ว่าภายใต้กฎหมายแต่ละ กรมที่ดูแลอยู่ เจตนาเพื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งทาง กรมอุทยานก็มีเจตนาเพื่อการอนุรักษ์ทางสปก.ก็มีเจตนาที่ว่า
ค่ะ
ให้มีที่ดินทำกินสำหรับประชาชนค่ะ
ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ให้ให้มีที่ดินทำกินนะครับเพราะว่า ในขณะอันนี้ย้อนนิดนึง
ค่ะ
ในขณะที่ ใช้กลไกของสปก.แก้ไขปัญหาผู้ที่ครอบครองที่ดินนะครับซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เฉพาะเจาะจงนะครับก็เป็นเป็นที่ดินที่ป่าสงวนแห่งชาติที่มีคนบุกรุกมาในอดีตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ประมาณปีสามห้าสามหกก็ให้เรามานะครับอันนี้นะครับก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ดินประเภทที่จำแนกด้วยนะครับที่เกิดเหตุนะครับเป็นเป็นบริเวณที่จำแนกนะครับซึ่งซึ่งมีการจำแนกรายละเอียดก็คงทางทาง
อืม
Thai PBS ก็คงทราบอยู่แล้วว่ามีการจำแนกมาอย่างไงนะครับแต่ปัญหาที่เกิดก็คือว่าเรื่องแนวเขตครับ
ค่ะ
แนวเขตของของเอ่อพรดไม่ว่าอุทยานหรือพระราชกฤษฎีกาของสปก.ล้วนแล้วแต่เป็นกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ดังนั้น ที่มาที่มาที่มาที่ไปของกฎหมายอย่าง อย่างพรดก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ผมยังไม่เกิดเลยครับ
ค่ะ
การที่จะพิสูจน์ว่าการทำในพศ สองพันห้าร้อยห้า นั้นทำอย่างไรก็ต้องไปดูหลักฐานเดิม
อืม
นะครับ ดูหลักฐานในอดีตซึ่งในเรื่องนี้ก็คงต้องพิสูจน์ในตรงนั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ในในในเรื่องพอเราพอเราพิสูจน์แล้วนะครับก็จะย้อนกลับมาในเรื่องว่าการเป็นที่ดินของรัฐนะครับการเป็นที่ดินของรัฐ ถ้าเกิดมีแนวนโยบายนะครับว่าให้ตรงนี้เป็นอุทยานซึ่งอุทยานก็บอกอยู่แล้วว่า จะผนวกแต่แต่ข้อเท็จจริงที่เรายอมรับกันก็คือว่า ยังไม่ได้ผนวกนะครับ
ค่ะ
การผนวกซึ่งเป็นผลกฎหมายยังไม่ได้เกิดขึ้น
ค่ะ
ทางแนวเขตลำลองนั้นก็ยอมรับอยู่แล้วว่าทำในปีสามแปด สภาพข้อเท็จจริงก็บอกแล้วว่าป่าค่อยๆฟื้นขึ้นมานะ
ค่ะ
อืม
ครับอันอันนี้อันนี้ก็คือคือข้อเท็จจริงที่
อืม
ที่ปรากฏนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงที่ปรากฏทีนี้เราต้องมาย้อนดูนะครับในในเรื่องวันแมปนะครับซึ่งซึ่งเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาระหว่างที่ดินของรัฐผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ดินของรัฐนั้นนะทับซ้อนกันเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าทั้งระบบแผนที่หรือเทคโนโลยีในอดีตนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นปัญหาไม่ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับ ไม่ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับเป็นในหลายๆที่นะครับสปก.ไม่ได้มีเจตนาที่จะ
ค่ะ เข้าใจค่ะท่านรองเข้าใจท่านรองโดยหลักการและก็การยึดกฎหมายที่มันแตกต่างกันแผนที่ของหน่วยงานรัฐที่มันทับซ้อนกันจนทำให้เนื้อที่บนแผนที่มันมากกว่าเนื้อที่จริงของประเทศไปเกือบสองเท่าตัวด้วยซ้ำไปแต่ทีนี้ค่ะถ้าเราจะโฟกัสไปที่บริเวณเขาใหญ่ค่ะซึ่งจุดนี้เนี่ยใครก็รู้ว่ามันที่ดินมันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นทุกวันและสปก.ก็อาจจะอาจจะถูกคนที่ไม่หวังดีใช้เป็นช่องทางในการเข้าไปทำกินในบริเวณนั้นจนทำให้คนที่ควรจะได้เนี่ยเขาไม่ได้ในแปลงพิพาทตรงนี้จะทำยังไงโดยเฉพาะเมื่อกรมแผนที่ทหารเนี่ยดูเหมือนจะมองว่าพื้นที่ใต้เขาลูกช้างเนี่ยยังเป็นพื้นที่ของสปก.อยู่แล้วมันอาจจะทำให้แปลงพิพาทที่ถูกจับดำเนินคดีไปเนี่ยตรงนี้กลายเป็นคนไม่ผิดนะคะ
เฉือนป่าเขาใหญ่นะ ครับครับผม ใช่ครับ วัน
ทางสปก.มองว่าจะทำยังไงให้มันเคลียร์หรือว่าเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้นะคะ
คือคือในในเรื่องนี้ต้องต้องยึดกฎหมายครับ ต้องต้องยึดกฎหมายก็คือว่ากฎหมายตามอำนาจหน้าที่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นเขตอุทยานนะครับตรงเป็นเขตอุทยาน สปก.ก็ผิดในการออกเอกสารในเขตอุทยานอันนั้นผิดในในข้อกฎหมายอย่างนี้นะครับสมมติว่าเป็นเขตสปก.นะครับสมมติว่าเป็นเขตสปก.สปก.ก็ต้องจัดการโดย
ค่ะ
อำนาจหน้าที่ของสปก.ว่าการออกเอกสารนั้นออกโดยชอบหรือไม่บุคคลมีคุณสมบัติหรือไม่อันนี้ก็ต้องมาไล่ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราเราเราคงไม่ไม่หนีหลักกฎหมายไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าการจับที่ดินมีการผิดพลาดด้านกระบวนการนะครับ
อืม
ด้านคุณสมบัติบุคคลก็ไปว่าในเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งสปก.ก็คงไม่ไม่ไม่ได้อยู่เฉยและเราไม่ได้
ค่ะ อืม
เฉพาะกรณีนี้นะครับ
ค่ะ
ของสปก.นั้นนะมีการยึดที่ดินที่จะผู้ทำผิดระเบียบนะครับเพิกถอนสิทธิ์ปีหนึ่งหลายรายครับเรายึด
อืม
ค่ะ
ที่ดินมาได้เราจะให้เกษตรกรอันนี้เป็นวิธีปกติที่สปก.ทำอยู่แล้วครับมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครที่ทำผิดระเบียบกฎหมายก็ต้องถามว่าระเบียบกฎหมายอะไรนะครับคนไม่มีคุณสมบัติตามกฎหมายสปก.แล้วมาได้รับเราก็ต้องไปเพิกถอนในตรงนี้ต้องช่วยกันชี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ท่านท่านรองคะ
นะครับแล้วก็ถ้า
ค่ะ ท่านรองคะอย่างอย่างกรณีของจุดเหวปลากั้งเนี่ยค่ะ
ครับผม
ที่ทางสปกโคราชเองก็ไปให้การกับทางกรรมาธิการ แล้วก็ยอมรับเองด้วยว่าออกไม่ถูกกระบวนการ แล้วพอแผนที่ทหารชี้ว่าจริงๆตรวจจุดเนี้ยมันเป็นของของสปกขึ้นมาเนี่ย แล้วกระบวนการหลังจากนี้คือคือจะยังไงในเมื่อทางพื้นที่เองเขาก็ไปยอมรับไปก่อนแล้วว่ามันมันไม่ถูกต้องเนี่ย ในการดำเนินการหลังจากนี้จะเป็นยังไงจะไปขอพื้นที่คืนมาเป็นสปกอีกหรือไม่นะคะ
คืออย่างนี้นะครับเมื่อเมื่อกี้บอกแล้วว่าที่ดินตรงนี้สถานะชี้ชัดนะมันเป็นอะไรนะครับเป็นอะไรเป็นอุทยานแห่งชาติหรือเป็นสปกนะครับณวันนี้นะครับณณณวันนี้กรมแผนที่ทหารนะครับก็ชี้ว่าเป็นเขตสปก
ค่ะ อืม
มันคนละเรื่องกับที่ว่ากระบวนการที่สปกจัดนะครับ
ค่ะ
อืม
กระบวนการที่สองให้ไม่มีข้อพิพาทถ้าเกิดกระบวนการผิดก็ต้องเพิกถอน
อืม
อื
ค่ะ
คนที่ไม่มีคุณสมบัติก็ต้องเพิกถอน
ม
เราต้องใช้กฎหมายในช่องไหนให้ถูกนะครับ
อืม
อื
คือถ้ากระบวนการไม่ถูกต้องก็ต้องไปว่ากันที่กระบวนการละต้องไปเอาผิดกันที่กระบวนการ
ม
แต่ในเรื่องของแนวเขต อันนี้ยังต้องคุยกันเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ
ใช่ต้องเอาผิดที่กระบวนการครับ เอ่อตอนตอนนี้สปก.กำลังสอบสวนอยู่ครับว่ากระบวนการในการดำเนินการนะครับแล้วก็คุณสมบัติของบุคคลนั้นครบถ้วนตามกฎหมายสปก.หรือไม่นะครับสปก.
ค่ะ
อืมค่ะ
ดำเนินการในส่วนนี้นะครับ
เอ๊
ซึ่งหลักฐาน
ค่ะ ค่ะดูดูเท่ากับว่าเรื่องมันก็เลยจะเป็นคนละเรื่องกันแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าทางอุทยานเนี่ยเคยไปบุกจับในข้อหาบุกรุกพื้นที่อุทยานแต่กลายเป็นว่าถ้าเราฟังจากกรมแผนที่ทหารที่มองว่าตรงนี้ในความเชื่อของกรมแผนที่ทหารเนี่ยเชื่อว่าตรงนี้เป็นแนวของสปก.ดังนั้นกระบวนการที่สปก.จะทำหลังจากนี้คือจะไปตรวจสอบแค่ว่ากระบวนการได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์ในการขึ้นรูปออกแปลงเนี่ยมันถูกต้องด้วยคุณสมบัติของคนที่ควรจะได้หรือเปล่าแบบนี้มันจะเป็นหนังคนละม้วนกันหรือเปล่าคะ
ก็เอ่อจะหนังคนละม้วนหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมถึงพูดในหลักแรกก็คือมันยังเป็นที่ดินของรัฐอยู่นะครับแต่เป็นที่ดินของรัฐประเภทใด
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเป็นเขตอุทยานนะครับก็ชอบด้วยกฎหมายที่อุทยานจะใช้กฎหมายนั้นเราเราเราไม่ได้ ขัดข้องแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเขตสปก คนที่ได้รับถูกหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบในกระบวนการนี้
ค่ะ
อืม
ณณวันนี้ถ้าเหมือนอย่างที่กรมแผนที่ทหารถ้าตรวจสอบ นะครับแล้วเป็นที่สปกเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยบอกว่า
ค่ะ
เราจะไม่ทำอะไรต่อนะครับ
ค่ะ
อืม
ในเรื่องที่กระบวนการและคุณสมบัติเรายังต้องตรวจสอบอันนี้เป็นวิธีการปกติของส
ค่ะ
ค่ะ
ปกครับเพราะว่าส
ค่ะ
ปกนั้นมีที่ดินที่ดูแลทั่วประเทศอยู่ประมาณสี่สิบกว่าล้านไร่นะครับ
ค่ะ
อืม
มันย่อมมีพื้นที่ที่ยัง ผู้อะไรอย่างนี้ก็ต้องยอมยอมรับเป็นเป็นภาวะของสังคมจริงๆนะครับ
ค่ะเท่ากับว่าตอน
ถ้ามีการแจ้งหรือ
ค่ะ ค่ะ เท่ากับว่าคือ
หรือเราตรวจพบเราดำเนินการโดยปกติอยู่แล้วครับ
อืม
เท่ากับว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะเคลียร์พื้นที่จุดอื่นๆไปอีกหรือหรือเปล่าคะเพื่อเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนแล้วมันไม่กลายเป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานกันขึ้นมาอีกนะคะ
ในในในเรื่องในเรื่องเฉพาะเรื่องเขตนะครับเฉพาะเรื่องเขตความจริงก็มีกระบวนการซึ่งซึ่งไม่ใช่เฉพาะของสปก.กับอุทยานนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่ดินของรัฐประเภทต่างๆทั้งเก้าหน่วยงานนะครับก็พยายามเคลียร์ปัญหานะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เนื่องเนื่องจากว่ามันเกิดการทับซ้อนเราต้องยอมรับนะครับว่ามีการทับซ้อนกันจริงๆแต่
อืม
อืม
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรที่จะต้องพิสูจน์นะครับก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ยอมรับในอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้
ทางสปก.ยอมรับว่ามีการทับซ้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่า
ค่ะ
ยอมรับว่ามีการทับซ้อน ทีนี้ตัวเอกสารของแปลงที่ก่อนหน้านี้ สปก.ยืนยันว่ามันอยู่ในแนวเขตอุทยานมาก่อน แล้วก็เป็นแปลงที่อยู่ในแนวเดียวกันกับแปลงพิพาท อันนี้จะถูกเอามาทบทวนด้วยไหมคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วถึงแม้กรมแผนที่ทหารจะบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ สปก.แต่ สปก.เองเคยชี้แจงไปที่คทช.แล้วว่าตรงนี้เป็นแนวเขตอุทยาน สุดท้ายแล้วเราจะต้องยืนอยู่บนแนวเขตของใครที่เป็นอันดับหนึ่งในการต้องคำนึงถึงกันแน่ล่ะคะ
คืออย่างนี้นะครับที่ที่ ที่สปก.ตอบไปอย่างนั้นมันในเชิงเทคนิคก็คือว่า ทางอุทยานก็แชร์ shapefile ของตัวเองมานะครับทางทางสปก.ก็แชร์ shapefile ของตัวเองไปนะครับ
อืม
อันนี้ต่างคนต่างทำ
ค่ะ
พอต่างคนต่างทำเราก็ทราบแล้วว่าเกิดการทับซ้อนนะครับแต่เรื่องที่ข้อเท็จจริงนั้นยังไม่ได้พิสูจน์เพราะว่า
ค่ะ
พูดตรงๆว่า shapefile ที่คุณทำถูกหรือเปล่า
อืม
รวมทั้งสปก.ด้วยนะครับมันก็ต้องพิสูจน์ได้โดยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับสปก.พร้อมให้ตรวจสอบว่า
ค่ะ ค่ะ
shapefile ของสปก.นั้นถูกหรือเปล่าในขณะเดียวกัน shapefile ที่หน่วยงานต่างๆไม่เฉพาะเจาะจงว่ากรมอุทยาน
อืม
ถูกหรือเปล่าหรือทำจากมาตรฐานอะไรอย่างนี้นะครับอัน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน่วยงานกลางที่จะมาพิสูจน์ผมคิดว่าในเรื่องนี้นะครับหลักวิชาการด้านแผนที่ซึ่งเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเน้นย้ำนะครับมีหลักฐานมีหลักทางวิทยาศาสตร์ถ้าเกิดเราไม่เชื่อวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะ อืม
ก็ไม่รู้ว่าเราจะหาข้อยุติกันอย่างไร
ค่ะ
อืมค่ะเท่ากับว่าถ้าถ้าเกิดแผนที่ออกมาชัดเจนหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ออกมาชัดเจนถึงแม้ว่าสภาพพื้นที่มันจะกลายเป็นพื้นที่ป่าแล้วอันนี้ก็ยังคงต้องเป็นที่สปกอยู่อย่างนั้นถูกต้องหรือเปล่าคะ
ครับ สถานะทางกฎหมายเป็นพื้นที่สปก.ครับแต่ทีนี้ว่าในแนวนโยบายแห่งรัฐนั้นเราในเมื่อมันเป็นป่าอย่างนี้เราจะทำอะไรอันนั้นเราพูดคุย
ค่ะ
ค่ะ
กันตรงเรื่องเลยนะครับว่า
อา ค่ะ
ค่ะ
อ๋อตรงนี้มันเป็นป่านะเราควรสงวนไว้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
เอาละค่ะ
เราก็ไม่ได้ขัดข้องไม่ได้ปิด
ค่ะ
ไม่ได้ปิดประตูนั้นนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดบอกว่ายังถกเถียงกันในเรื่องว่าแนวเขตเป็นของใครของใครเราหาคนกลางมา
ไม่จบนะคะ
อืม
ยุติว่าอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายมันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะจะผนวกเพิ่มเติมก็ทำให้มันสุดเลยครับแต่ณ
ค่ะ อา
ค่ะ
ทุกอย่างให้เคลียร์ในทีเดียวนะคะ
วันนี้ยังไม่ได้ทำ
ค่ะแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาละค่ะขอบพระคุณค่ะ